กระทรวงวัฒนธรรมนำพุทธศาสนิกชนร่วมเวียนเทียน 999 ย่างรอบมหาสถูปทวารวดีมรดกโลกเนื่องในวันวิสาขบูชา เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 ที่โบราณสถานเขาคลังนอกอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมคุณลาลีวรรณ กาญจนจารีเป็นประธานพิธีเปิดงานประเพณีวิสาขบูรณมีบูชาสักการะมหาสถูปเจดีย์เขาคลังนอกและตลาดชุมชนย้อนยุคทวารวดีประจำปี 2567 มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายเจรวัฒน์มณีโชติกล่าวต้อนรับนายอภินันท์มุสิกพงศ์วัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์นายวีรวัฒน์วัฒนวงศ์พฤกษ์นายอำเภอศรีเทพนางนิตยามณีโชติรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์นางจินตนาทองใจสดประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและพ่อค้าประชาชนเป็นจำนวนมากร่วมในพิธีรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมคุณโชติกาอัครกิจโสภากุลกล่าวรายงานว่าการจัดงานประเพณีวิสาขบูรณมีบูชาสักการะมหาสถูปเจดีย์เขาคลังนอกและตลาดชุมชนย้อนยุคทวารวดีปี 2567 จังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมคณะสงฆ์จังหวัดเพชรบูรณ์สภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์และเครือข่ายทางวัฒนธรรมได้จัดงานประเพณีวิสาขบูรณมีบูชาสักการะมหาสถูปเจดีย์เขาคลังนอกและตลาดชุมชนย้อนยุคทวารวดีประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 21-23 พฤษภาคม ณ โบราณสถานเขาคลังนอกอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นงานประเพณีที่ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงวัฒนธรรมให้เป็นหนึ่งในเทศกาลประเพณีที่ยกระดับไปสู่งานระดับชาติเพื่อกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมายเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวยังจังหวัดเพชรบูรณ์เพิ่มมากขึ้นทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสประสบการณ์และความคุ้มค่าจากการเดินทางท่องเที่ยวเมืองรองมากขึ้นโดยภายในงานมีการจัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นตลาดชุมชนย้อนยุคทวารวดีอาทิอาหารพื้นถิ่นสินค้าพื้นเมืองของฝากของที่ระลึกพิธีกวนข้าวมัทุปายาตการฟ้อนวิสาขบูชามหาสถูปเขาคลังนอกการเจริญพระพุทธมนต์ทำวัดเย็นสวดมนต์เจริญสมาธิและพิธีเวียนเทียน 999 ย่างทักษิณาวัตรรอบสถูปพันปีมหาเจดีย์เขาคลังนอกการแสดงแสงสีเสียงอัศจรรย์สายแสงแห่งศรัทธา สำหรับวันวิสาขบูชาเป็นวันที่แสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้า ซึ่งมีชื่อเต็มว่าวิสาขบุรณมีบูชา แปลว่าการบูชาพระในวันเพ็ญเดือน 6 ในวันนี้ตรงกับวันประสูติตรัสรู้และเสด็จดับขันธปรินิพพานของพระพุทธเจ้าที่เวียนมาบรรจบในวันและเดือนเดียวกัน คือวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ซึ่งปีพ.ศ. 2567 ตรงกับวันพุธที่ 22 พฤษภาคม ซึ่งทางองค์การสหประชาชาติได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของวันวิสาขบูชา จึงประกาศให้เป็นวันสำคัญสากลโลก